ยังครับ
มีครับ
ที่ไหนครับ
ซอยวัดพระเงิน จะเปิดเดือนเมษายนนี้
โอ้
หม่ำตำหูแตกครับ
หม่ำตำหูแตกครับส่วนมากเป็นตำอะไรฮะไทยปูปลาร้าหรืออะไรฮะ
ตำทุกอย่างเลย
อ้าววันนี้สั่งสักเมนูนะพี่ดง
เอา ปลาร้าตำปลาร้าไม่ใส่ปู
นี่ อะไรนะ
ตำปลาร้าไม่ใส่
ที่นี่เขาใส่ปูครับ
โอ้ถ้าใส่ปูให้คนอื่นก่อนเลย
เฮ้ย ใส่ปูกินไปแล้วเคยกินไปแล้วนี่ ช่วงนั้นมันเยอะ
อันนี้จะไปมะละกอใส่ตอนไหนฮะ
ใส่ตอนนี้เลยครับ
เดี๋ยวดูซิว่า
แต่ถ้าอยากไปกินสดๆเลย
ซอยวัดพระเงิน เดือนเมษา
แต่ถ้าจะไปเจอแบบมากมายเยอะร้านนี้
หม่ำฟู้ดแฟร์เลยที่เวสเกตเลยวันที่
เวสเกต 5 กุมภาถึง 11 กุมภา
นั่นแหละประมาณนี้เลย
ลุงจีนไม่มาไปด้วยนะ
อุ้ยเขาไปทุกครั้ง
ไปพระเอ็กซ์บะหมี่โหน่งไปไหม
อันนี้
ก็พูดตรงนี้ก็ได้
อ๋อ ร้านค้าที่จะไปเนี่ยคือต้องเป็นร้านที่สะอาด
แม่มาลาไปได้แม่
แม่มาลาเนี่ยสะอาดอยู่แล้ว ทุกร้านสะอาดก็ถึงว่าทำไมบะหมี่โหน่งไม่มาผมก็ถามดู
ขยันปรึกษาด้วย
มึงไม่โทรคุยกันนะ
จัดทุกครั้งนี่ได้รับความสำเร็จทุกครั้งเลยใช่ไหมพี่
ถูกต้อง โอ้คนเยอะมากเคยไปแล้วเคยไปมาแล้ว
คนเยอะนะ
เงินที่ได้เอาไปไหนหมดเนี่ย
ไปให้เมียนอนที่เชียงรายอีก